<chuckles> ยังตอนนี้ก็คือ
ยังอยู่กับโควิดอยู่
คือยังอยู่กับโควิดก็คือแต่ละเมืองอย่างที่เราทราบว่าจีนเนี่ยเขาก็จะมีแบ่งเขตการปกครองกันเป็นหลายๆหลายๆ
ใช่
อ่าใช่
เมืองใช่ไหมคะแต่ละคนก็จะมีนโยบายในแต่ละเมืองที่แตกต่างกันที่นี่ก็เหมือน
อืม
อืม
กันในที่นี่เขาบอกว่าจีนเขาก็เข้มเหมือนกันเพราะว่าในเมืองนี้นะคะด้วยความที่แบบว่าเขายังมีนโยบายเป็นศูนย์แต่ละเมือง
ค่ะ
อ่า
ก็มีนโยบายที่ต่างกันคราว
ใช่
อืม
นี้เนี่ยเขาบอกมีเมืองเล็กๆเมืองนึงชื่อว่าเมืองหวูกังนะคะอยู่ในมณฑลเหอหนานคือประชาชนเขาน้อยมากประมาณ
ใช่
สามแสนสองหมื่นคน
อ่า
อื
คราวนี้พอเจอหนึ่งคนเขาบอกว่าเขาสั่งล็อกดาวน์ทั้งเมืองเลย
ม โอ้โฮ
เจอผู้ติดโควิดหนึ่งคนเท่านั้นด้วยความที่อาจจะเพราะว่าเขาเห็นว่าเมืองเขาเล็กเขาก็ไม่อยากให้มันเกิดการแพร่ระบาดเพราะฉะนั้นพอเจอหนึ่งจะได้คุมให้ได้
อา อาจะได้คุมง่าย
ใช่ใช่
เออ คราวนี้เขาก็บอกว่าเขาก็เลยสั่งห้ามเลยว่าไม่ให้ออกนอกบ้านเป็นเวลาสามวันตั้งแต่วันตั้งแต่แบบเมื่อเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะโดยที่แบบ
อืม
แล้วเขาก็จะมีการส่งสิ่งของจำเป็นไปให้ที่บ้านเหมือนเป็นช่วงที่ล็อกดาวน์ของจีนต้นๆเลย
อ่
คือแบบใช้มาต
อ๋อ
า
รการเข้มข้นเลย
ก็คือให้ออกจากบ้านเลย
อืม
ใช่เพราะว่ามันเป็นเมืองเล็กไงเขาก็คงแบบอยากจะจำกัดก็เรียกว่าติดหนึ่งคน
อืม
สามแสนคนไม่ต้องไปไหนแล้วนะคะ
แต่พอพอ พอเป็นเมืองเล็กเนี่ย
<chuckles>
มันก็คือการรู้จักกัน
ใชๆๆเขาก็บอกว่าเขาก็ถูกสั่งห้ามเลยนะว่าห้ามใช้รถยนต์นะคะแล้วก็ไม่อนุญาตถ้าเกิดจะออกนอกพื้นที่ก็ต้องขออนุญาตจากเจ้าหน้าที่ด้วยคราวนี้เขาก็บอกว่าเมืองนี้สำคัญยังไงจริงๆถึงจะเป็นเมืองเล็กๆแต่ว่าเขาเป็นเมืองผลิตเหล็กที่ใหญ่
หรืออะไรงี้ อืม
โอ
ที่สุดของจีน้
อ๋
ผลิต
ใช
อ
เหล็ก่
คือแบบแล้วเหล็กเนี่ยเขาก็จะส่งออกไปทั้งสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นนะคะแล้วก็ชาติตะวันตกหลายๆชาติเนี่ยแล้วเขาก็บอกว่า
อืม ๆ
เอ่อในในทางญี่ปุ่นเองเขาก็เปิดเผยว่าปัจจุบันเนี่ยมีชาวจีนเนี่ยนะคะกว่าสองร้อยห้าสิบล้านคนเนี่ย
ค่ะ
ที่อยู่ภายใต้มาตรการ แบบเข้มข้นของการป้องกันการระบาดของโควิด สิบเก้าสองร้อยห้าสิบ
อืม
ล้านคนนะ
โอ้โฮ
มันเยอะนะจากคน หนึ่งพันสี่ร้อย
ใช่
ล้านคนที่บอก
ใช
ใ
่
ใช่ไหมคะเออเพราะฉะนั้นก็ถือว่าแบบประเทศจีนก็บอกว่าณปัจจุบันเนี่ยพบผู้ติดเชื้อโควิด
ช่
สิบเก้า ในประเทศเพิ่มขึ้นเนี่ยตอนนี้แค่สามร้อยสี่สิบเจ็ดรายแต่เขากังวลมากนะ
อืม แต่พอสังเกต
อืม
อ จากหลาย ๆ เมืองเนาะ เขามีมาตรการที่แบบ
ค่ะ
เข้มข้นชัดเจนมาก
ใช
ๆ เลย แบบว่าต้องการให้มันแบบ
่ๆๆก็ก็อย่างที่เราคุยๆกันหลายทีว่าแบบจีนเขาด้วยความประชาชนเขาเยอะอะแล้วเขา
อ่า
อืม
ก็กลัวว่าถ้าเกิดมันคุมไม่ได้อะมันจะเกิดแบบโรคแบบที่แบบระบาดมากจนระบบสาธารณสุขเขารับไม่ไหว
ใช่
ใช่ แต่อาจจะ
เขาก็จะ
อืม
ซีเรียสมาก
เกิดการวิวัฒนาการ
เหมือนแบบว่าป้องกันไว้ก่อน
ใช
การ ไอ้นี่มากขึ้นด้วยซ้ำ
่ๆๆนั่นแหละอะ
อืม